วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสารกรองนะครับ สำหรับถัง8 คูณ 44 นิ้วนะครับ เราจะใช้3สารกรอง 3 ชนิดนะครับ ชั้นแรก จะเป็นแมงกานีสนะครับผม ใส่ไปเลย 4 ลิตรนะครับ อันนี้ผลิตจาก USA นะครับ ใส่ลงไปครับ 4 ลิตรนะครับ เป็นแมงกานีส ชั้นต่อไปมาดูกันนะครับ ชั้นต่อไปนะครับก็จะเป็น Activate Carbon ครับ ID 1033 นะครับ ใส่ไป 16 ลิตรนะครับ ในถัง 8 นิ้ว เป็นคาร์บอนนะครับ 16 ลิตร ใส่ลงไปเลย ชั้นสุดท้ายนะครับจะเป็นแอนเดไซต์เกรดพรีเมียม ใส่เข้าไปอีกถังเป็น 8 ลิตรนะครับ เนี่ยใส่เข้าไป 6-8 ลิตรนะครับ รวมเป็น 25-28 ลิตรพอดีนะครับ ดูมาดูหลังติดตั้งหลังเปลี่ยนเสร็จนะครับ ของเราจะใส่เต็มแม็กเลยนะฮะ อันนี้ก็เต็มคอถัง 8 นิ้วเรียบร้อยนะครับ มาดูหลังเปลี่ยนสารกรองเสร็จกัน ตัวนี้คือน้ำ หลังเปลี่ยนสารกรองเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำก่อนเปลี่ยนนะฮะออกสีเหลือง อันนี้เป็นน้ำ หลังเปลี่ยนนะครับ เราจะเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว